สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คลิปที่แล้วก็พาเบิงกบบักฮงเตียพาเบิงกระถางต้นหอม อันนี้ก็เป็นกระถางที่สามเลยค่ะพี่น้องค่ะสำหรับกระถางต้นหอม อันนี้เป็นบักพริกน้อยๆสะระแหน่ก็มีเด้อค่ะพี่น้องค่ะสะระแหน่ใบโหระพาก็มีบักฮงที่ไอตอนออกมาค่ะมาปลูกไว้ค่ะพี่น้องค่ะ ทางนี้เป็นกบบักนาวคลิปก่อนๆสิฟังสิถ่ายอยู่กบบักนาวกกนี้ค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็เลยมาฟังทางนี้แน่จักหน่อย อันนี้คลิปนี้สิเป็นเลขคำนวณจากเพื่อนให้มานะคะ พี่น้องค่ะงวดที่แล้วนี่เพื่อนบอกว่าเพื่อนถือทั้งปี แล้วก็บางปีใหม่มันสิมาหลุดอยู่ตนวันที่สามสิบธันวากับสิบเจ็ดมกราเพราะว่ามันเลื่อนมือออก สูตรมันก็เลยผาดค่ะพี่น้องค่ะ ปีทั้งปีนี่บ่หลุดเลยหลุดอยู่สองงวดค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งงวดนี้ค่ะพี่น้องงวดประจำวันที่สิบสองโอ้ยสิบหกเดือนสองปีหกเจ็ดเลขอะทันเขานี่ก็เขาตรงๆบ่ต้องกลับอีกต่างหากค่ะพี่น้องเลขบางงวดเพิ่นก็ให้มาหกหางบางงวดเพิ่นก็ให้มาแปดหาง อันนี้เป็นเลขแปดหาง ให้เน้นเน้นสามเลยค่ะพี่น้องค่ะเน้นสามแล้วก็กันหนึ่งเน้นสามกันหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะสามเจ็ดสามสี่สามสามสามศูนย์เลขสี่หางนี่ก็ซื้อหนักๆแน่ให้บนอย่างเดียวแล้วก็บางงวดก็เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะพี่น้องเพื่อนๆจ้าบางบนบางบางงวดบางงวดเขาแต่บนส่วนมากค่ะพี่น้องค่ะส่วนมากสิมาบนแล้วก็มาแบบตรงๆบ่ต้องกลับพร้อมเพื่อนๆกับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้เป็นเลขเพื่อนให้มาเลขคำนวณเพื่อนให้มานะคะถ้ามาอีกเดี๋ยวงวดหน้าสิขอเพื่อนมาให้อีกค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเขาหกสามเดี๋ยวสิเอาอ่างวดที่แล้วให้เบิ่งนำค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วก็เขาหกสามตรงๆงวดที่แล้วให้มาแค่หกหางงวดนี้ให้มาแปดสี่ต้นทุนก็สิเยอะแน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะพี่น้องคันมีต้นดับแม่นๆก็หาตัวดับมาตัดเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพื่อนๆจะลองหาดูนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำแน่ค่ะพี่น้องค่ะเลขเด็ดเลขแม่นช่องยายวันพาส่องเลขเด้อค่ะเป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น มาถ่ายอยู่กับต้นหอม เลขเขาก็สิหอมหวานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> บอกไปทั่วทีทั่วแดนละ อืมต้นหอมก็งามงาม แต่ใบโหระพานี่เป็นยอดกุดกุดจิตจิตค่ะพี่น้องค่ะหมดเพียลงหมดกระเจาะ อากาศก็ดีดีแดดก็แจ่มแจ่ม อืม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  มาเบิ่งอีกรอบค่ะ ก่อนสิจบคลิปเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับเลขคำนวณของเพื่อนนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ฝากขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพื่อนที่ส่งมาให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วนี่เพิ่นก็รวย โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ สวัสดีจ้า